กราฟสวยมากครับ เป็นวงกลมเลยครับ 50 โอห์มพอดี ดูค่า SWR ครับ 1.00 เลยครับ SWR Test Daigi 4 สเต็กครับ ความถี่ ย่านสมัครเล่นครับ สาย ส่ง high นะครับ calibrate ครับ SWR ที่ได้ครับ แทบไม่กระดิกเลยครับ ดูกำลังส่งที่ได้นะครับ ดูกำลังส่งที่ได้ครับ ออกเต็มๆเลยครับ ดูค่า reflect ย้อนกลับครับ ไม่กระดิกเลยครับ reflect ย้อนกลับ จบรีวิว Daigi 4 สเต็กความถี่สมัครเล่นครับ QRU 73 ครับ